สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้ก็มาถึงเลยนะครับมาถึง Act 2แล้วจุดฟาร์ม Act 2นั่นเองเดี๋ยววันนี้จะพากันมาลุยในที่ Hell เลยนะครับโดยการใช้ Assassin ไปฟาร์มแต่ถ้าให้แนะนำฟาร์ม Act 2แนะนำเป็น Sorceress นะครับ ชาวแก๊งเราต้อง Sorceress ที่แรกผมจะไปนี่ครับ Arcane Sanctuary ยา ที่นี้ได้อะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูว่าผมจะฟาร์มอะไรหลายๆคนก็คงจะรู้แล้วว่าอ๋อก็คงไอตัวกุญแจใช่ถูกต้องเลยครับ ฮ่าฮ่า หลายๆคนก็คงจะรู้นะครับเมื่อมา map จักรวาลแล้วเราจะไป โซโล่กับตัวอะไรเราตามหา บอสที่จะ drop กุญแจนั่นเองนะครับ แอดมันโหดครับนอนๆนี่ไม่กลัวด้วย นี่แอดสายเตะมันโหดอยู่แล้วครับ <laughs> ไอเราก็คิดว่าเรามาถูกทาง ให้ตายเถอะ แอมาช้าจังเลย โอ้โหโหลด map โหลด map อยู่โหลด map อยู่ เร็วสิ นี่นายโอ้โหกว่าจะขายหยิ่งนักนะเราอ่ะ ไปครับไปครับตอนนอน วิ่งไปเลยครับวิ่งว่ะ เรากลับมาเลยอ้าวว้าผิด เวงกัง act นี้ไม่ได้แนะนำให้ไปตีบอสประจำ act นะครับเพราะว่ามันไม่ได้ดีขนาดนั้นนะครับ มันไม่ได้ drop ดีครับชื่อเสียงเรียงนามมันเยอะบุ๊ยชื่อเสียงเรียงนามมันเยอะ ว่ามันไม่ได้ drop ดีขนาดนั้นนะฮะ ไปครับไปครับ เรา วิ่งมาดงมอนแต่เราไม่กลัวครับเพราะว่าตัวผมโหดจะจัดบอกเลย ผมวิ่งมาดงมอนผมก็ไม่กลัวบอกเลยเดี๋ยวไปจิ้มไปไกลๆกันอุ้ยแล้วทิ้งยาทำไมล่ะเนี่ย คิดว่ารอบนี้ผมจะมาถูกหรือยัง มาถูกนะครับผมนี่พุ่งมาเตะ2ทีแตกบอกเลย What is a กุญแจ เราตามหา บอสที่จะ drop กุญแจนั่นเองนะครับ กุญแจอยู่ไสล่ะ <laughs> โอ้โหสุดยอดแล้วแต่ก็ของเขียวก็ drop ด้วยครับทรชาแน่นอนเอาไม่ใช่ด้วย แม่เจ้าฮะก็ drop แค่กุญแจนะครับตามสูตร ไปที่อื่นกันต่อเลย มามัน drop แค่กุญแจนะครับใครเดินถูกก็เดินใครเดินไม่ถูกก็จะเสียเวลานะครับมันต้องใช้ MF ด้วยนะในการ drop กุญแจนะครับบริหาร MF กันให้ดีๆประมาณนั้นเดี๋ยวขายของก่อน drop มาขายไป ขายไปขายไปขายไปโอเค เราไปซื้อหยุกซื้อยาอะไรเพิ่มก่อน เราจะไปอีกที่หนึ่งครับเป็นที่สุดท้ายสำหรับ Act 2แล้ว Act 2จริงๆมันจะมีประมาณแค่นี้แหละมันเป็น trapdoor ชื่อ Asian Tunnel อ่ะผมไม่แน่ใจว่าอยู่ Far Oasis หรือว่าอยู่ Lost City เดี๋ยวขอหาก่อนแล้วเดี๋ยวผมจะบอกความชัวร์ให้ ในที่สุดผมก็เจอ trapdoor มันอยู่ใน Lost City นะครับ ขออภัยนะครับเมื่อกี้ <laughs> โอเคประมาณนี้แหละ อยู่ใน Lost City ที่นี่ drop อะไรนะครับ เดี๋ยวผมขึ้นให้ละกัน แต่ว่าผมจะมาเดินเล่นข้างในนี้โชว์ก่อนนะครับว่า มียังไงไปยังไง ฟาร์มยังไง เหมาะสำหรับอาชีพอะไรเดี๋ยวเรามาดูพวกมันมี Lightning ผมว่า Sorceress ก็น่าจะได้อยู่นะ Sorceress น้ำแข็งอะนะSorceress น้ำแข็งน่าจะไหวอยู่ที่นี่ ยาหมดอุ้ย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 โอ้โหแตก <laughs> ไม่ไหวนะโดนลุมเยอะๆไม่ไหวนะ Assassin โดนลุมเยอะๆไม่ไหวนะครับก็จะไม่ตายนะครับรอบต่อไปนี้ โอเคมันอยู่ใกล้ๆกันนี่เลยครับ warp มาก็อาจจะเจอนะฮะ ต้องค่อยๆครับค่อยๆไปเอาคืนนะ เอาของคืนเดี๋ยวก่อน น่าจะตายแน่เลย ต้องค่อยๆกระเทิบไป ผมว่ามันก็ค่อยตอดเอาศพเราคืนแล้วมันก็ต้องหากล่องให้คุณผู้ชมดูนะ ล็อกโลบแบบดิจิตอลล็อกโลบแบบดิจิตอลล็อกโลบแบบดิจิตอลกลับมาผมรอดผมรอดเดี๋ยวกลับมาก่อนกลับมาก่อนเสกใหม่ครับเสกใหม่เสกลูกน้องใหม่กลับมาก่อน ล็อกหลบแบบดิจิตอลมาแล้วค่อยเตะครับนั่นไงนั่นไงมอน elite ว่าแล้วทำไมมันโหดโอ้โหมันช็อตดิ ตายไหมตายไหมตายมันตายแล้วผมก็จะตายแล้ว <laughs> ผมก็จะตายแล้วโอ้โหมอน elite มันโหดเกินไป อุ้ยเกือบเกือบเกือบ โอ้ยังไม่หมดยังไม่หมดมันจะมีตัวแบบว่าตัวส้มๆฟ้าๆอยู่ ได้อะไร fire resist ไม่เอาแต่โอกาส drop ผมน่าจะไม่สูงนะเพราะผมบริหาร MF มาแค่99มันไม่ใช่สายหาของนะ เราต้องทำใจนิดนึง โอ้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 เจอแล้วนี่แหละครับนี่แหละครับนี่แหละครับที่ที่เราจะมาที่ที่มันมีกล่องนี่แหละครับ บริหาร MF แล้วก็ Magic Find กันดีๆนะครับเพราะว่านี่ก็เป็นจุดฟาร์มที่อันตรายนะครับ Sorceress น้ำแข็งมาผมแนะนำ Sorceress น้ำแข็ง กับแอดแบบผมมาได้ โอเคมา ปูงไม่ได้อะไรเกลือล้วนๆ Magic Find ผมไม่เยอะนะครับประมาณนี้สำหรับที่นี่ยังไงก็ ไปลองนะครับ2ที่กลับก่อนเหนื่อยและนี่ก็เป็นทั้งหมดของจุดฟาร์ม Act 2 นั่นเองนะครับน่าจะเป็นที่ที่ work ที่สุดแล้วถ้าใครมีที่ไหนที่ work ใน Act 2 work กว่านี้ก็คอมเมนต์กันข้างใต้มาได้นะครับขอบคุณสำหรับการรับชมครับ โอ้เหนื่อย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับบ๊ายบายดูจบแล้วก็สามารถดูคลิปเกมอื่นและคลิปย้อนหลังของเราได้นะครับหรือคลิปใหม่ๆของเราได้เลยไปดูกันติดตามด้วยเว้ย